นายอานนท์ นำภาได้โพสต์เฟซบุ๊กข้อความ 8 มีนาคม 64 วันนี้ผมยังไม่ตาย แต่การอยู่หรือตายก็ไม่สำคัญเท่ากับการอยู่อย่างมีประโยชน์ หรือตายอย่างมีคุณค่า ถ้าการอยู่ในเรือนจำแล้วทำให้เห็นถึงความอัปลักษณ์ของกระบวนการยุติธรรมไทย ผมก็ยินดี หรือถ้าต้องตายภายในเรือนจำแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าคุ้มค่า ถ้าผมตายไปศพของผมให้นำใส่โลงศพไม่ต้องห่อด้วยถุงพลาสติก ไปวางไว้หน้าศาลอาญาบนถนนรัชดาภิเษกเมื่อเลือดและน้ำหนองของผมไหลออกมาก็ปล่อยให้มันเจิ่งนองบนถนนรัชดารอให้รถของคนที่มีส่วนทำให้ผมตายวิ่งมาเหยียบมันและกลับไปที่บ้าน เมื่อนั้นเลือดและน้ำหนองของผมจะไหลปนออกมากับน้ำที่เขาอาบและเมื่อเขากินข้าวหรือกาแฟเลือดและน้ำหนองของผมก็จะอยู่ในนั้น วิญญาณของผมจะติดตามเขาไปทุกที่กลิ่นสาบของผมจะติดตามชุดเครื่องแบบของพวกเขา และวิญญาณของผมจะทอดร่างอยู่ใต้โต๊ะทำงานของพวกเขาเหล่านั้น ไปจนกว่าจะถึงเวลาที่ผมจะได้เกิดใหม่ และถ้าผมเกิดใหม่แล้ว เมืองไทยยังไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ ผมขอเกิดมาบนแผ่นดินไทย และขอเกิดเป็นลูกชาวนาอีกครั้ง เรียนกฎหมายและกลับมาร่วมต่อสู้กับพี่น้อง จนกว่าจะได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ขอให้เจอมิตรสหายที่ดีอย่างเช่นทุกวันนี้ จนกว่าเราจะพบกันอีก อานนท์ นำภา ห้อง 7 แดน 2 เรือนจำพิเศษกรุงเทพ 18 มีนาคม 2564